สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สบายดีสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เที่ยงครึ่งบ่แฮง ให้มินนี่ป่นปลาบ่ อ๋อ ป่นปลา ตำหมากถั่ว ตำหุ่ง แล้วก็นึ่งผักพี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยงสู่ทีมช่างกินมื้อนี้ เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงกินข้าวอยู่ท่ง กลางท่งกลางท่ากลางนาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย กำลังใส่ข้าวใส่ซียัวพี่น้องเอ้ย มาลุกขึ้นมา แต่งพาข้าวสู่เพิ่นกินก่อนพี่น้องเอ้ย มาพี่ขึ้นมา
เออ อย่าพอไปแน่มั้ง ตอกข้าวแล้วจังแน่ ฮะ มันเป็นหยัง
โอ้ ป่นปลาพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไร
ลวกผัก ใส่ถาดเลย ฮะ ตำบักหุ่ง
นี่ว่านะ
ติดหนึ่ง เออ พี่น้องเด้อ มา มา มา
ไล่ตอกเอา ไล่ตอกเอา มา มา มา
มา มา มา
มา มา มา
ข้าวกินข้าว บ่ายโมงแล้วนี่
เอาไปเที่ยวมันตั้งเลย 9 โมง 40 ปลายแล้วได้ มา มา มา
สิบ่ายโมงแล้วเนี่ย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เออ แซ่บ แซ่บ ลมหนาว
แซ่บนำกัน
โอ้ หนึ่งบวบ หนึ่งดอกแค ลง ว่า โอ้ย
ปลา หุงนำพี่น้องเอ้ย แซ่บ
แกคือทุกอย่าง โอเค ธรรมดา แกคือทุกวัน น้อย
ไทยคือกัน แหวนคำเด้
จ้างงานเด้อ แล้วยังมีราย
จ้างงานเป็นเลย
เห็นลายอีกบ่
โอ้ ธรรมดา มองเลย
เออ หัวหน้าได้ปิ้งแหนมนะ กระตานะ ยืมมานี่ นี่ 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 ว่า
เออ กล้องเข้าไปได้หน่อย
ครับ ได้
ไว้ได้เลย
จะลงไปก่อนนะ
ปิด
เลย ผมมันเต็มไว้ เอามาเต็มก่อน
เออ ลงไปเลย เด้อ เด้อ
โอ้ สร้างคนหลายใจว่า
นะเด้อ
หลายเลย
สร้างหลายใจเลย
เอาหลายแน่แล้ว
โอ้
เออ เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ แต่เมื่อก่อน
เอาเดือน 4 เดือน 5 เนาะ
หนาว มันหนาวเดือน 4 เป็นพี่น้องเอ้ย
เดือน 4 แล้วก็มีคนตกคำเขา
คนที่ยังตกความเขาอะ
เฮ้ย ตกคำเขา ว่ากูเฮ็ดงานแรกกับทำอีก
อ่ะ
ชีวิต ชีวิต
เออ
เจ้าของความ
ไม่กล้าได้
มาได้เลย
ช่วงการเพื่อนโอ้ยขับฝนตก แล้วละหา
ลำบากแล้วเนาะ
ดินจังแม่มันเหนียว
เอาแล้ว
ดินเซ่ดินนั่นเด้
สบายดีพี่น้อง แต่บุคคลบัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย หมดเนาะ โอ้ลมแห้งเลยเหรอ ขนาดทั้งเขา ลายอยู่ดอกมือ กินน้ำอัดน้ำแล้ว เอาขันไข่เลยออกตุ่มรถปากเลย
แพ้
แพ้อากาศ
ไข่จะได้ แม่น มันเทื่อบุไข่ก็ออก โอ้ย
บ้างเหรอผมเปล่า
เรื่องบ้างบ้างได้บ่ง่ายบ่
ไว้ไม่เสือก
ได้บอกว่า
มันสิสั่นออกมาจากนั่นพี่อีกเลย ลมแรง
จัดขับของน้ำ
เราจะมีน้องน้ำ
พอจะมีของงานบ่
เราจะมีน้องน้ำ
ฟ้าหัวหน้าเลย ฮะ บ่ฮอดบ่
เรื่องฮอดแล้วเข้าปาก
บ่ได้เฮือนใหม่อะไร เฮือนหลังใหม่นั่นของละมุดนั่น
ผมว่าเรื่อง
เมียของบ้า มันขับในหัวเรื่องทำให้มันขับ
ว่า
ใช้สลิงสวัสดิ์ อยู่ใช้สลิง
เรื่องเมียง เก่า
ผมไม่อยากมันก็อยู่
เรื่องนั่นแต่ว่านั่นดึงมาอยู่
เดี๋ยวไปมาเนาะ นี่บ่บักกกอันม่วงอันเด้ แม่นอยู่เฮาอยากให้บ่ได้มันอีดทางใหม่พุ่น มันบ่ไปอยู่ทางนั้นแต่มันอีดทางใหม่ โอ้ยจะมาขับประตูพุ่นนะ ปีนั่นน่ะ ว่าชีวิตเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้ว ลบยังไงเนาะ บ้านเรา
ดึงมันเองบ่
แล้ว
จะมานำไฟเจ้ามันลง
แข้งนะเว้ยตัวใหญ่ๆ แก่แล้ว
เรามีเชือกก่อนเลย กล้วยของไว้มันน่าจะสูง
ขับลงมา เล่นว่า
ฮักมา
ว่าพี่
ได้ก็มาให้ ดินเขาเฮ็ดยาก
มาครับบ่
บ่แม่นดินเขา
น่าจะ
มันคงว่าล่าเนาะ
ต่างแดนจะมาอยู่กับมันนะ
โอ้มันลาม แต่ทางเรา
เออ เบื่อ
คงไม่เดือ นี่มันยากผมบ่ได้ยากแล้วทางลงแล้วมันยากยังเกี่ยวแก่เขา
อืม
อันนี้เขาเกี่ยว
เบื่อ
สบาย
ไม่ใช่ว่าเขาเลี้ยงอะเราพูดกับว่า เฮ็ดทางเขาเลี้ยงแค่นี้ดินตัวเอง
เออ แม่น เดี๋ยว เปลี่ยนเลยนะ อะไรหนังร้านอ๋อนี่เตอร์ให้ก็ได้เนาะต่อจะมีลาย แตกต่างกัน จำหาแดงอะเตอร์ให้แทกดื้อ แทกเลย
เดี๋ยวแจ๊
ทางเกี่ยวเขาเด้
ยับเลยบ่
ยับแล้ว เอาก็เบิ่งกันเนาะ ตอนนั้นก็จะไปยับมันไม่ได้ถึงหมองเลย
มันยับเขาเลย
เออมันก็ยับเอามันเลี้ยวเขายากเด้ มันยับ
แรงเลย
เบิ่งกัน กินก็กุ้งให้ปั้น
เออก่อนแล้วพวกเรา น่าจะเป็น
แดงแล้วเขาจะเทียบตรงถึง
ยับแต่เรียวเขาเลย
แล้ว
อันแรกไอ้บอก
เรื่องใดเขาได้บ่
ไปไปนะ
ไหนกู้เขาสบาย
รอดนะ
พ่อยากยกชิบ
เออยาก ล้มถักเขายาก
อืม
เขาบ่สามารถเขา
มันตีโค้งบ่ได้
แม่
เทดินนะ
ล้ม10 ล้อ
ล้มคันทางตรงนะ
เดี๋ยวเขามาเทเดี๋ยว
อืม มันยังแรงประเทศอะไรเนาะ
เขายังแหล่งเทได้เดี๋ยวเขาจะถึงทางผมทางเข้ามา เรื่องเขาที่อยู่ทางเลยรถไทยเข้ามา
บ่
เขา
แล่นกับหัวมาอันมันไม่ไปถอยกับประเทศ
เห็นนะ
อืม
เขาก็ไม่อยู่เนาะ
นี่มันเขาเนี่ย
อืมว่ากวกเลยนะนี่ เขาว่าอายะอายะเดี๋ยว
ว่ามันอยู่บน
อืม
เกินขา
นอนอยู่กึ่งโค้งเนาะเขาได้ เริ่มตีโค้งได้บ่จัง
ไหน
อันนี้นะบ่ได้เขายากตีโค้งบ่ได้
ครับ
โค้งมัน
เอาไปเรียนนะครับว่า
โค้งเลยยังเขาได้
คนเยอะนะ แม่ บ้านเราเลย
อืม
เออมันมาอยู่นี่นะ
แม่นฮะ หาดินน้ำแรงเนาะ ยังชุดเบิด
แล้วมันเสียบเข้าไปนึง
เวลาไม่ได้งงความไว้มันอยู่ก็คือข้ามคอย
ชุบเย็นนะผมอา
หนาวเนี่ย
เย็น ได้จังชุบเย็น เอาเห็นไปแล้วชุบเย็นหรือหนาวเนี่ย ยังมาชุบเย็น
เย็นหนาวเลยบ่ หนาวหนาว
ขนาดมือหนาวมาเห็นได้เนี่ย
เนาะ
มันชกหนาว
มาแล้วครับ
ได้มาชุบเย็นแล้วจัง อยู่ดีกินดีแล้วมันบอก
เย็นเยอะหนาว เย็นหนาว
ตาย
หนาวอยู่เดือนเนาะมันจะเรียกเขาเลย
อากาศเย็น
เขาว่าหนาวหนาวเลยเนาะ ไล่มาตั้งแต่เดือน11 12เดือน1เดือน2มาเนี่ย หนาวกูเดือน จับจุดบ่ได้ ว่าพี่เจ้าพ้นจะดีก็
มันลมทางแรก แต่มันยังอย่างได้อยู่ลงส่งเองเนาะ
อืม
มันลงไปเย็นอยู่ แบบมัน ห่อนเลี้ยวไปแล้วโอ้ย
อืม
เลี้ยวบางทางสิไป
บ่จะขามทุ่งก็ไม่ย่างกัน
อยู่
ขี่รถก็อยากนอนเลยพี่ พยายามแดดๆนะ
ไม่เลย ไหน
ขี่รถอยากรับได้เลยนะ ครับพี่ครับไปเหมือนนะ บางทีระยะทางไกลๆนะโอ้ย
ไปเตือนขึ้น จบเลย ทางนั้นมีแต่ติและตัดติ รถตลาดเลย ใส่วันหลาย แล่ไปเมื่อวานชื่นนี่ มาลงซอยกำลัง เกิด5.2เลย ว่า
ไปวัด
ไป
เออ โอ้ยมัน
มะพร้าวเหรอ เจ้าไปมัน
ให้ ตำบงอะไรอย่างของตัว
อืม
ที่ให้หลายแต่แล้ว
ว่าแค่ใบโป้งแล้วเนาะ
ใบบงเนาะ มันเยอะแต่มันแข็งนะ เนี่ยแจ่ว
แม่น
แจ่วแมงดา
ใบข้อปรุงใหม่เนาะ
แล้วก็พยายามบางท่านมื้อน่ะมันมีพระโต้เลยหลาย
ไม่จ้ะ
มีแต่ไม่กี่ให้ โอ้ยยังก็ได้กระโดด
อืม
มาเด้อมาเด้อ
มีนั่นเป็นเรื่องอึ้ง หัวกระยอง เยื่องขึ้นไปป้าดมันแข็งดีทำบุญยักษ์ให้พี่ที่ บุญยักษ์ไปที่เอา มันแท้แก้มาค่อนกับมึงลงมาเนาะ โอ้ย ลายนี่
เราไม่เลยน้อยเราขึ้นมาปาดงาน
เราตุ้มใหญ่กว่า ตุ้มจะปุกปะ
ปาดงาน
ขอจะมีก้อนพี่น้องครับที่นี่ ขอบคุณหลายๆทุกคน กำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี